สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ วันนี้ผมจะมาอัปเดต การทำงานออนไลน์ที่ผ่านมา ว่าประสบความสำเร็จอย่างไรบ้างนะครับ ปัจจุบัน ผมมีคนที่ สนใจการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ เข้ามาติดต่อเข้ามา เรียนรู้ อย่างมากมายนะครับ แล้วก็มีลูกค้าเข้ามาซื้อสินค้า ทุกๆวัน ซึ่งเมื่อก่อน ถ้าผมไม่ได้ทำงานบนโลกออนไลน์ ผม ต้องเดินทางต้องโทรศัพท์ ไปหาผู้คนเพื่อที่จะขายสินค้า การเดินทาง ก็มีค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับ มีค่าน้ำมัน บางทีรถติดก็เสียเวลา หลังจากที่ผมได้ ศึกษาได้เรียนรู้ วิธีการการทำงานบนโลกออนไลน์ โดยที่เรียนรู้กับคอร์สที่ชื่อว่า Digital Marketing ผมก็ได้รู้ความลับในการ ทำอย่างไร ให้ผู้คน ติดต่อเข้ามาซื้อสินค้าเราเอง โดยที่เรา ไม่ต้อง โทรไปหา โทรไปง้อ โทรไปตื้อ หรือไปยัดเยียดสินค้าให้ใครนะครับ อีกอย่างหนึ่ง คนที่สนใจการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ ที่ติดต่อเข้ามาทำและเรียนรู้กับทีมงานของเรา ก็ประสบ
Hey, this is Ashley Wallbridge on A State of Trance, wishing you a wonderful Christmas and a new year.
ความสำเร็จ และมีผล งาน อย่างมากมาย ถ้าสนใจและอยากรู้เคล็ดลับการทำงาน ออนไลน์อย่างไรให้ประสบความสำเร็จ ต้องเรียนคอร์ส Digital Marketing ครับ ซึ่งคอร์สนี้จะเปิดเผยเคล็ดลับ จนคุณต้องทึ่งว่า ถ้ารู้อย่างนี้ มาเรียนและทำไปนานแล้วนะครับ ถ้าอยากรู้เคล็ดลับเหล่านี้ ติดต่อมาตามเบอร์ด้านล่าง แล้วพบกันนะครับ ขอบคุณครับ